เสียงชัดเจนดีนะคะลูก เดี๋ยวก่อนจะเริ่มเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเช็คอินให้ทำก่อน เนื่องจากเราเรียนของ present simple เนาะห้อง2นะคะ เมื่อเช้ามิเจอเพื่อนไปแล้ว ทีนี้ห้องเรามิจะให้เช็คอินโดยการพูดคนละหนึ่งประโยค อะไรก็ได้ที่เป็น routine หรือเป็น present simple นะคะ จะเป็นแบบ affirmative หรือเป็นแบบ negative ก็ได้ ใครอยากเป็นผู้นำเริ่มก่อน มีไหม หรือต้องสุ่ม มีไหมคะ one two three ไม่มี ไม่มีงั้นมิดเรียกตามที่มิดมองเห็นเลยนะ โอเคไหมขอเลขที่11แล้วกันแองจี้ Talk about present simple, just only one sentence. Again, please, Angie.
ไม่ได้เลขที่11ค่ะ <laughs> พอดีว่า
อ้าว sorry อันมิดเห็นหนูเขียนเลขที่ no 11อ่ะ อ๋อ หนู19ใช่ป่ะ
มินเลขที่11ค่ะมินเลขที่ 11
อ๋อ โอเค เอาแองจี้ก็ได้ มิดเรียกชื่อแองจี้แล้วกัน The first เหมือนสัญญาณจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนาะแองจี้หนูพูดแล้วใช่ไหมลูกอ่ะคนต่อไปบัวค่ะ บัว next บัว
ไม่ได้ทำอะไรนะคะเมื่อกี้มันไม่ค่อยได้
พูดเกี่ยวกับ present simple คนละหนึ่งประโยค มีบวกคะแนนให้ด้วยนะ แองจี้บัว นึกออกไหม
Present simple หนูจำไม่ได้ว่า present simple คืออะไรขอโทษค่ะ
present simple ที่เป็น routine กิจวัตรประจำวัน หรืออะไรก็ตามที่มันเป็น
routine
fact เป็นความเป็นจริงเกิดขึ้นจริงตามธรรมชาติ
ว่ามิดขอเริ่มก่อนเลยครับ
I eating breakfast in the morning.
I eating หนูจะบอกว่าหนูกำลังกินอาหารเช้าใช่ไหมหนูทานไปยัง ถ้าเป็น
กินไปแล้ว
<laughs> เพื่อนสายหน้าหนูบัวบอกว่า I have breakfast ก็ได้ลูก I have breakfast เนาะ in the morning นะคะ โอเค ต่อไป กังฟู กังฟูค่ะ กังฟู กังฟูได้ยินมิดไหมลูก
ได้ยินครับ
โอเค Give me example.
เดี๋ยว I come in my classroom.
อือหืออ่ะโอเค thank you ต่อไปชิ Next person ชิ For example about present simple tense. Hello ชิ You hear me?
Yeah.
Okay.
Hello.
Make one sentence.
One sentence
Yes. About present simple tense.
about present simple tense.
Yes.
Okay.
อ่ะเสียงชีชีค่ะนะคะอ่ะขออนุญาตไปคนอื่นก่อนแล้วกันนะอ่ะอีกสักหนึ่งคนหญิงค่ะหญิง หญิงได้ยินไหมลูก
He enjoys playing the computer.
อ๋อโอเคโอเค very good อ่ะต่อไปขอหญิงค่ะ หญิงได้ยินไหมคะ ได้ยินได้ยินโอเคอ่ะเปิดไมค์ด้วยลูก
กำลังคิดอยู่ค่ะ
อ๋อกำลังคิดอยู่ ต้องการตัวช่วยไหม
ต้องการค่ะ
ต้องการตัวช่วยใครอยากช่วยเพื่อนข้อนี้ คนที่ยังไม่ได้พูด
หนูค่ะ
หนูค่ะเชิญค่ะลูกโบนัสใช่ป่ะโบนัสนะคะ
He watch the TV at TV.
<laughs> He watch TV นะคะ He watch TV โอเคอ่ะ very good อันนี้ก็คือเป็น present simple เนาะธรรมดานะคะ เป็น routine เราก็บอกได้เนาะหรือเป็นเกี่ยวกับ fact ความเป็นจริงนะคะ เรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะ เราสามารถใช้ tense นี้ได้เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวมิจะแชร์ PowerPoint คู่กับหนังสือเรียนนะคะ ของเราจะอยู่ที่หน้าที่ 8 นะคะ Open your book page 8 วันนี้มี2 item ที่จะให้ทำเห็นหน้านี้เนาะ
ให้เปิดหน้าที่เท่าไหร่นะคะ
นะคะอันนี้เป็น complete the sentences use the present simple negative นะคะ negative ก็เป็นรูปของบอกเล่าหรือปฏิเสธนะ ใครจำได้ ใครจำได้ negative หมายถึงบอกเล่าหรือปฏิเสธ Negative เป็นรูปแบบของปฏิเสธนะคะ ยกตัวอย่างเช่นประโยคแรกเนี่ยเขาบอกว่า my aunt doesn't live in New York นะคะ my aunt doesn't live in New York นะคะ เราจะใช้ปฏิเสธเนาะโดยคำว่า not นะคะเข้ามานะคะ ทีนี้ my aunt เนี่ยเป็นประธานเอกพจน์เนาะดังที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราต้องใช้เป็น does นะคะ ตามด้วย not ที่เขาให้มาเนาะแล้วก็ตามด้วยคำว่า live นะคะ โครงสร้างของประโยคก็จะมีประธาน verb นะคะ ติดตามมาอ่ะทีนี้เราลองดูข้อที่2ข้อที่3จนกระทั่งถึงข้อที่6ในหนังสือของเราหน้าที่8อันนี้มันจะเป็นอยู่ในหัวข้อใหญ่ที่3นะคะ ในเพจ8ลองดูซิมีจะให้พวกเราลองทำดูก่อน เขียนลงไปในหนังสือนะคะ write in your book page 8 item 3ลองดูซิว่าเราจะเติมอะไรคะ
มิดครับ
ครับ
ผมไม่มีหนังสือเลยอะผมขอจดในสมุด
อ๋อหนังสือไม่มีใช่ไหม
ขอจดในสมุด
หนูไม่ได้เอากลับบ้านเหรอหรือไง
ใช่ครับ
อย่างนั้นไม่เป็นไรค่ะ งั้นดูสไลด์ไปก่อนเนาะ แล้วก็หากระดาษ มีกระดาษไหม หรือสมุดมาจด
มีครับมีกำลังจด
โอเค จดแบบไหน สมมติว่าข้อที่2ใช่ไหม ข้อที่2หนูจะตอบว่าอะไร หนูเขียนไปเลยลูก เขียนคำตอบไปเลยนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่ได้หนังสือหนูก็เอาคำตอบเนี้ยไปลงหนังสือของเราได้เลย
ครับ
มีใครเข้ามาเพิ่มเติมไหมเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อมีไหมคะ เดี๋ยวนั้นมิสขอไล่ดูก่อน ไทเกอร์มาอย่างไทเกอร์ คนที่มิสเรียกถ้ายังอยู่ตรงนี้นะคะ ขอเสียงไทเกอร์อ่ะเห็นแล้ว อานนท์มาแล้ว ปอนมาหรือยังปอน
มาครับ
ปอนยังไม่เห็นนะคะ วายมาหรือยังคะวาย
เอ๊ะ
เมื่อกี้เสียงใครเอ่ย
ผมครับปอนครับ
ปอนโอเค วายมายังคะวายเลขที่8
มิดค่ะเขาชื่อไว้
เอาไว้ขอโทษ ไว้มาหรือยังลูก อ๋อโอเคค่ะ <laughs> เก่ง PK มายังคะ เก่งกับ PK เก่งกับ PK ยังไม่เห็นนะ อ่ะทำได้ไหมไหนลองดูข้อ2สิลูก ใครเป็นอาสาสมัครอยากตอบข้อ2 Show me your hand please. Anyone you want to answer number 2? อ่ะเลขที่19ค่ะ โอเค อ่ะว่ามาลูก19
มิดหนูอ่านชื่อเขาไม่ออกอะ
John
John doesn't like play
John doesn't
John doesn't like play tennis.
อ่ะบอ John doesn't like ใช่ไหมคะ ยังไม่ถูกดีอ่ะ ข้อนี้มันต้องเป็นอะไรคะ ต้องการระบุว่าจอห์นเนี่ยเขาไม่ได้เล่นกีฬาเทนนิสนะ
Don't หรือเปล่า
Play tennis.
Doesn't อะไรลูก ใครตอบได้ช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว John doesn't
Like John doesn't play tennis.
John doesn't play tennis นะคะ อ่ะเขียนไปเลย John doesn't play เนาะตามหลัง doesn't เป็น verb นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนบอกว่า doesn't อะไรนะ
มิดค่ะ
like play ใช่ป่ะ
หนูเขียนถูกแต่
ลองเช็คกับของตัวเองว่าตัวเองถูกไหม เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่เรามาเดี๋ยวมิจะเช็คให้อีกรอบหนึ่ง John doesn't play นะคะ tennis ใครถูกติ๊กถูกได้เลย ต่อมา number 3 ข้อที่3 item 3 item 3 ใครอยากตอบ item 3 my mom
เออ
ใครได้ข้อนี้คะ
Don't like ป่ะครับ Don't like
เพื่อนบอก don't like หรือเปล่าครับ My mom and dad นะคะ เพื่อนใช้คำว่า don't เนาะ don't มาจาก do not นะคะ My mom and dad don't like watching TV นะคะ มีใครเห็นต่างไหม มีใครคิดว่าไม่ใช่อ่ะ น่าจะเป็น doesn't มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ข้อนี้ใช่แล้วต้องเป็น don't like นะคะ เพราะว่า my mom and dad มีสองคนเนาะเป็น plural นะคะ My mom and dad don't like watching TV ใครถูกติ๊กถูกเลย ต่อไป number 4
อะไรคะ
ใครได้ number 4
มีค่ะให้ติ๊กถูกโดยปากกาอะไรคะ
ปากกาแดงครับ ถ้ามีปากกาแดงใช้ปากกาแดงติ๊กได้ใครอยากตอบข้อ4มีไหมลูก ข้อ4เขาบอกว่า my nephew dot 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 history นะคะ ข้างหลังมีคำว่า not กับ study ให้มา ใครได้ข้อนี้บ้าง
Doesn't นะ
เพื่อนบอกว่า doesn't นะคะ doesn't อะไรต่อ doesn't แล้วยังไม่จบนะ doesn't แล้วต้องต่อด้วยคำว่าอะไรคะ
Doesn't study
doesn't study ที่ใช้ doesn't เพราะว่ามี
คนเดียว
my nephew แค่คนเดียวนะคะ doesn't study ช่วยกันตอบก็ได้นะ ต่อไปข้อที่5ลูก we dot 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 in a restaurant
อืมอะไรนะอ๋อ
We dot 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 ข้อนี้ต้องเป็นอะไรเอ่ย
Don't Don't
don't แล้วตามด้วย
work.
work นะคะ ก็ต้องเป็น we don't work เนาะพวกเราไม่ได้ทำงานในร้านอาหารนะคะ in a restaurant And then number six, my brothers dot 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 late.
Doesn't get up.
Don't get up. Don't don't
Doesn't เหรอชัวร์เปล่า
don't don't.
Don't.
<laughs> ต้องเป็น my brothers don't get up นะคะ
Don't get up.
บางคนไม่เห็นตัว s ใช่ไหมที่ brother อันนี้สังเกตนิดนึงนะ my brothers นะคะ มี s แสดงว่ามีหลายคนเนาะ My brothers don't get up late. Number seven, my dad dot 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 to work.
Doesn't
เพื่อนบอก doesn't มีใครตอบ
drive.
don't ไหมข้อนี้ ไม่มีนะ ไม่มีเสียงนะคะ My dad doesn't drive to work นะคะ อ่ะ ต่อไป number eight, my cousins
Don't come from Canada.
Don't.
อะไรนะลูก My cousin from Canada.
Don't. Don't.
อ่ะเพื่อนบอก don't นะคะ มีคำตอบอื่นอีกไหม
Don't come.
อ่ะไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้น my cousin เป็น don't นะคะ don't แล้วตามด้วยคำว่า come, don't come from Canada อาจจะมาจากประเทศอื่นก็ได้เนาะที่ไม่ใช่ประเทศแคนาดา อ่ะเดี๋ยวเช็คตามนี้นะคะ ข้อที่2 doesn't play ข้อที่3 don't like ข้อที่4 doesn't study นะคะ ข้อที่5 don't work ข้อที่6 don't get up ข้อที่7 doesn't drive ข้อที่8 don't come. Finish? Anybody finish ไหมคะ มีใครยังไม่เสร็จ8ข้อนี้ อ่ะไม่มีนะคะ ไม่มีมิสขอไปสไลด์ถัดไป วันนี้เราจะทำด้วยกัน2ข้อเนาะ อีกข้อนี้ก็จะคือ number 4 item 4 หน้าเดิมเลยนะคะ ขอตัวแทนอ่านโจทย์ให้ฟังหน่อยให้ทำอะไร
บัว บัว บัว
Number 4 ให้ทำอะไรคะ
อ่านในสไลด์เลยใช่ไหมคะเพราะว่าหนูไม่มีหนังสือ
อ๋อ สไลด์เดิมใช่ไหม สไลด์เดิมหนูยังไม่เสร็จใช่ไหมลูกบัว
ไม่ไม่ไม่ค่ะเสร็จแล้วหมายถึงอ่านโจทย์ในสไลด์ของมินเหรอคะ
มันขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
อ่านใช่ใช่อ่านโจทย์ในสไลด์ของมิดเลย เหมือนกับของเราในหนังสือข้อที่4เหมือนกันเลย
Look at the table, write affirmative and negative sentence using the verbs in the box.
โอเคค่ะ Look at the table นะคะ Write affirmative or negative sentences using the verb in the box นะคะ ทีนี้เขาให้เราทำประโยคที่มันเป็น affirmative เนาะบอกเล่าแล้วก็ negative ปฏิเสธนะคะ โดยดูตามตารางที่เขากำหนดมาให้นะคะ มี verb มา3ตัวนะคะคำแรกได้แก่คำว่า เห็น verb ไหมคำแรกได้แก่คำว่าอะไรเห็น verb ไหมลูก
เห็นครับ
คำแรกคือคำว่าอะไรคะ
Play.
Play นะคะ play รู้จักไหม play play game play football play guitar นะคะ อันนี้ก็คือ play ได้หมดเลย ต่อไปคำที่สองออกเสียงว่า
Speak.
Speak นะคะ and the last one
Walk.
Walk นะคะมี3คำกำหนดมาให้แล้วนะคะ ทีนี้ให้เราอิงตามตารางในภาพเนาะอย่างเช่นข้อที่1ยกตัวอย่างให้ดูมาลาเนียชื่ออะไรเนี่ยมาลาเนียใช่ไหมมาลาเนีย speaks French นะคะ speaks เติม s ด้วย เพราะว่ามาลาเนียเป็นคนเดียวเป็นเอกพจน์นะคะ ข้อที่2จนกระทั่งถึงข้อที่6เป็นหน้าที่เราละทีเนี้ยดูตามตารางดังนั้นข้อที่2เวลาเราได้ไปเราก็ต้องเป็นมาลาเนียคนเดิมก่อนนะคะมาลาเนียจุดจุดจุดทำอะไรหรือไม่ทำอะไรลองเดาดูสิจากภาพ
ฮะฮะ
ใครตอบได้บ้างข้อที่2มีใครเห็นแล้วบ้างมาลาเนียต้องทำอะไรคะอย่าลืมนะว่าประโยคเขากำหนดมาให้ว่าเป็น affirmative ก็ได้หรือเป็น negative ก็ได้ใครรู้บ้างข้อนี้
มาลาเนีย
มีไหมลองตอบก็ได้นะผิดถูกไม่เป็นไรลูก
เล่นกำลังเล่นฟุตบอลนะ
เดี๋ยวซูมเรามันจะหมดอีก10นาทีนะคะ อันนี้มันได้แค่40นาทีแจ้งเตือนมาแล้ว อ่ะ มา เดี๋ยวมีช่วยก่อนข้อนี้ มาลาเนียนะคะ doesn't play football
อ๋อโอเคไปปฏิเสธก็ได้
ใช่ป่ะ เราต้องดูเวลาเราดูไล่ไปทางขวาก่อน มาลาเนีย doesn't play football นะคะ ดังนั้นข้อที่3ก็ต้องเป็นอะไรข้อนี้
มาลาเนีย
มาลาเนียเหมือนเดิมลูก มาลาเนีย action ที่เขาทำคือ
Go to school นะ
ทำอะไรถึงจะไปโรงเรียน ใช้ verb ตัวไหนมา
Walk to school ค่ะ
เพื่อนบอกมาลาเนีย walks เติม s ด้วยนะ มาลาเนีย walks to school อ่ะทีนี้ไปต่อข้อ4ข้อ5แล้วข้อที่6ข้อที่4เราจะเปลี่ยนแล้วเราไม่เอามาลาเนียแล้วเราเปลี่ยนเป็น Tom and Vicky นะคะ Tom and Vicky จุดจุดจุดใครตอบได้ข้อ4
Tom and Vicky
ต้องเป็นอะไรลูก
don't
คำว่าบ่องชู้ด้วย
Don't speak French.
โดลาร์อีกแล้ว
เดี๋ยวซิใช่ไหมTom and Vicky don't speak French นะคะเหมือนเดิมเลยหลักการ number 5 ได้ไหม number 5
Tom and Vicky play football.
Tom and Vicky play football. Okay, very good. And the last number 6. Number 6 ต้องเป็นอะไรลูก
Tom and Vicky doesn't เอ๊ะ don't walk
เรื่องอะไร
to school.
โอเค Tom and Vicky don't walk to school นะคะเดี๋ยวเราเขียนเรียงตามนี้เลยเนาะทีนี้มิตรอยากฝากไว้นะคะ เรื่องของ present simple อันนี้ขอ ให้พวกเราไปทบทวนนะคะ ข้อ3 และข้อ 4 เดี๋ยวเรามาเจอกันคาบหน้าเนาะมีใครมีคำถามอะไรไหม
ผมขอจด ผมขอจดให้เสร็จก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ อ่ะไฟอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะ ปิดท้ายไป เรื่องของคำศัพท์นะคะ ห้องนี้เดี๋ยวขออนุญาตดู รอบแรก ใกล้ใกล้แล้วรอบแรก คำศัพท์ขอฝากเนาะ week 1 week 2นะคะ มีบางคนเยอะแล้วแหละห้องเนี้ยที่รับผิดชอบดีนะคะ ส่งมาเรียบร้อย ยังมีบางคนนะคะที่ไม่ได้ส่งสมุดจดคำศัพท์นะคะ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราเปิดมาเรามาโรงเรียนได้เรานำสมุดมาให้มิดด้วย
มิดครับ
สัปดาห์นี้จะขึ้นเป็น week 3 นะคะ สัปดาห์ที่ 3 แล้ว ดังนั้นใครที่ ยังไม่จบสัปดาห์ที่ 1 และ 2 นะคะ ให้เคลียร์มาให้เรียบร้อย ก่อนที่จะส่งเล่มนะคะ เพราะว่าช่องคำศัพท์นี้ก็มีคะแนนเพิ่มให้ด้วย เนาะ
มิดครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีใครยังไม่เสร็จไหมลูกจะได้เอาสไลด์ลงมีไหม ไม่มีนะคะงั้นเดี๋ยว stop share เลย สำหรับวันนี้นะคะ การบ้านอยากได้ไหม <laughs> อยากเอาการบ้านไหมห้องเนี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่อยากโอเคนะคะ วันนี้ไม่ให้การบ้านเนาะแต่ให้ไปทบทวนนะคะ บทเรียนแล้วก็เคลียร์สมุดคำศัพท์ให้เรียบร้อย โอเคคำถามมีไหมคำถามอ่ะ Any question คำถามก็ไม่มีโอเค นะคะ
อ๋อ อ๋อ ผมมีครับ
มีอะไรลูก
มีพักเบรกไหมครับ
ฮะ
มีพักเบรกไหมครับ
มิดไม่ได้ยินอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มีพัก อ้าว
ว่าไงนะลูกเอาใหม่สิ
มีพักเบรกไหมครับ
มีพักเบรกไหมหรอ มีค่ะพักเบรกมีปกติลูก เดี๋ยวเราพักเบรกเนาะแล้วเราก็ค่อยมาเรียนต่อในคาบที่3นะคะโอเคสำหรับวันนี้หัวหน้า leader หัวหน้าทำหน้าที่หน่อยเร็วลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ซา
Thank you สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
Thank you เซียเซียขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ